สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว มาพร้อมกับบทวิเคราะห์บอลที่น่าสนใจ การันตีคุณภาพโดยทีมงานสปอร์ตพูลส่งถึงมือท่านสมาชิกทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้จัดไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน กับคู่นี้เลยกอยเทอร์เฟียสเปิดสนามรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิคคิกออฟกันเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันนะครับ เพราะว่ากอยเทอร์เฟียสเพิ่งเลื่อนชั้นจากบุนเดสลีกาทูขึ้นมานะครับ บาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับผม โดย ห้า นัดที่ผ่านมาบาเยิร์นชนะรวดทุกรายการนะครับ ส่วนกอยเทอร์เฟียส ห้า นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยครับผม ต่างกันสุดๆครับ โดยน้าแมวหวานเจี๊ยบวิเคราะห์ว่าคู่นี้บาเยิร์นลุยเต็มสูบแน่นอน เป็นจ่าฝูงอย่างสง่างามก็ต้องชนะกอยเทอร์เฟียสให้ได้ ราคาต่อค่อนข้างแพง แต่แบบนี้กดต่อได้สบายๆครับกอยเทอร์เฟียสสู้อะไรบาเยิร์นไม่ได้แน่นอน จัดสามแต้มชัวร์ๆรอลุ้นยิงเกินราคาเท่านั้น คาดว่าน่าจะยิงเยอะซะด้วย สรุปเชียร์บาเยิร์นเพลินอุลาซัดคู่แข่งกระจุยกระจาย จัดไปครับท่าน ขอขอบคุณทีมงานสปอร์ตพูลสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ติดตามเพจพจน์พรีเมียร์เพื่อรับข่าวสารและโปรแกรมบอลลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ